ทางบิ๊กป้อมก็ได้พูดในที่ประชุมด้วยนะครับเขาเรียกว่าโอ้โหเฉ่งกันแบบซึ่งหน้ากับทางเลขาธิการสมาคมเลยนะครับส่วนเรื่องลาออกเนี่ยทางบิ๊กอ๊อดก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับไม่ได้ให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนนะครับโดยซังสกอซ่าเขาเผยสั้นๆเกี่ยวกับตลาดซื้อขายกับสื่อของญี่ปุ่นเขาบอกว่าผู้เล่นเกมรุกก็คือสิ่งที่ทีมต้องการณตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับผมชุปปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเรื่องแรกกันหน่อยนะครับเรื่องปวดหัวปวดหัวของวงการฟุตบอลไทยในช่วงนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกลายเป็นตำบลกระสุนตกไปซะแล้วครับคุณผู้ชมครับเจอศึกทุกทิศทุกทางจริงเลยนะชั่วโมงนี้นะฮะเจอแต่ประเด็นร้อนทุกวันเลยนะครับสำหรับบิ๊กอ๊อดตอนนี้นะฮะต้องออกมาแก้ข่าวแก้อะไรกันทุกวันนะฮะล่าสุดทางบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับได้ออกมากดดันนะครับบอกเมื่อไหร่ว่าจะลาออกนะฮะหลังจากที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานไม่ดีในซีเกมและแถมไปทะเลาะวิวาทกับฝั่งคู่แข่งด้วยนั่นเองนะครับโดยพลเอกประวิตรเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับก็ได้พูดถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลในการประชุมสมัชชาใหญ่สามัญคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคุณผู้ชมฮะโดยในการประชุมครั้งนี้ก็เป็นเหมือนการสรุปผลงานอะไรต่างๆในมหกรรมกีฬาที่ผ่านมาอย่างซีเกมนั่นเองนะครับแล้วก็มีทางเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างคุณพาทิตย์สุวพงศ์ก็เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยทางบิ๊กป้อมเนี่ยเขาเองก็ได้เห็นผลงานนะครับทางฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับที่ไปทำผลงานที่ต้องบอกเลยว่าผิดเป้าไปเยอะเลยนะครับก็คือไม่ได้เหรียญทองตามที่ตนเองคาดหวังไว้นะครับทำให้ทางบิ๊กป้อมก็ได้พูดในที่ประชุมด้วยนะครับเขาเรียกว่าโอ้โหเฉ่งกันแบบซึ่งหน้ากับทางเลขาธิการสมาคมเลยนะครับโดยทางบิ๊กป้อมก็บอกว่าผมไม่อยากให้ประเทศชาติเสียชื่อเสียงเพราะสมาคมกีฬาเพียงสมาคมเดียวนะซึ่งสมาคมกีฬาอื่นเนี่ยก็เสื่อมเสียไปด้วยนะครับเพราะต้องรับผิดชอบร่วมกันฉะนั้นนายกสมาคมฟุตบอลต้องลาออกรวมถึงโค้ชด้วยที่ลงไปต่อยแล้วก็ไปมีเรื่องวิวาทกับเขาอีกเนี่ยมันก็ไม่สมควรที่จะอยู่นะครับ <laughs> โอ้โหก็คือน่าจะมีคนไปรายงานว่าโอ้โหฟุตบอลชายเนี่ยไปสร้างเรื่องนะครับด้วยการ <laughs> ไปต่อยทีมอินโดนีเซียแล้วก็โอ้โหเป็นข่าวกระฉ่อนโลกไปเลยนะครับแถมก็คือไม่ได้เหรียญทองอีกต่างหากครับโอ้โหเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า2เด้งเลยทีเดียวนะฮะบิ๊กป้อมทราบเรื่องนี้ก็ขึ้นนะครับไล่ก็เรียกว่ากดดันนะครับทางบิ๊กอ๊อดให้ลาออกนะครับหลังจากที่ข่าวของลุงป้อมได้ถูกเผยแพร่ออกไปแบบทุกสำนักนะครับนะฮะตีแผ่เรื่องนี้ออกไปเป็นข่าวแบบ Talk of the Town ทั้งวันเลยนะครับโดยทางบิ๊กอ๊อดเองก็ได้ออกมาพูดถึงลุงป้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่านะครับนะฮะหลังจากที่ได้รู้ข่าวแล้วเนี่ยทางบิ๊กอ๊อดบอกว่านะครับท่านประวิตรเนี่ยเป็นชายชาติทหารที่เคยผ่านสงครามมาแล้วและในสถานการณ์สงครามนั้นย่อมมีทหารบางนายที่เสียสติควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตคับขันเช่นเดียวกับกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเราไม่รู้เลยว่าความกดดันของนักกีฬานั้นมากมายขนาดไหน แน่นอนว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแต่ทางสมาคมก็ได้ดำเนินการลงโทษผู้เกี่ยวข้องไปทั้งหมดแล้วตนเองยังเคารพท่านประวิตรเหมือนเดิมนะอันนี้บิ๊กอ๊อดว่าอย่างนั้นนะครับและเชื่อว่าท่านเป็นนักกีฬาที่มีน้ำใจนักกีฬาจะหวั่นก็เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือพวกไดโนเสาร์ตกยุคที่อยู่รอบๆตัวท่านจะคอยยุแยงเสียมากกว่านะครับก็คือไม่ได้ด่าตัวท่านประวิตรนะครับทางบิ๊กอ๊อดว่าอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ด่าเขาเรียกว่าคนรอบข้างนะครับที่ยุแยงตะแคงรั่วนะครับพยายามที่จะปลุกปั่นอะไรบางอย่างให้มีความเกลียดชังต่อทางบิ๊กอ๊อดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เรียกว่าก็เปิดศึกกันกับคนรอบข้างของลุงป้อมนั่นเองนะครับสำหรับบิ๊กอ๊อดนะครับในการที่ลุงป้อมออกมากดดันเรื่องว่าจะให้ลาออกนะครับส่วนเรื่องลาออกในทางบิ๊กอ๊อดก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับไม่ได้ให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ยากครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าการเมืองจะมาแทรกแซงวงการฟุตบอลไม่ได้นะครับไม่งั้นฟีฟ่าจะเล่นงานเราเอานะครับก็คงได้แต่ซัดกันไปซัดกันมาแบบนี้นะครับก็ต้องรอให้ทางบิ๊กอ๊อดเนี่ยหมดวาระในต้นปีหน้าไปนั่นเองนะครับคงจะไม่มีทางที่จะเขาเรียกว่าจะขายก๊อกออกไปเองนะครับก็จะมีรู้สึกว่าจะมีแค่เงื่อนไขเหมือนว่าถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันก็จะพอจะเป็นข้ออ้างได้ว่าจะลาออกได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ลาออกไปเลยเนี่ยรู้สึกว่าข้อบังคับจะไม่มีนะครับตามที่ผมได้พอได้ข้อมูลมาเรื่องตรงนี้ก็รอติดตามเรื่องนี้ละกันนะคุณผู้ชมฮะไปที่อีกหนึ่งประเด็นครับไปข้ามไปดูเจลีกกันหน่อยครับเป็นประเด็นสั้นๆแล้วกันนะครับความเคลื่อนไหวของอุระวะเรสนะครับที่กำลังจะได้นักเตะไทยไปร่วมทัพคนหนึ่งนะครับซึ่งทางนิกันสปอร์ตครับสื่อของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เผยบทสัมภาษณ์ของมาเซสคอซ่านะครับกุนซือชาวโปแลนด์ของอุระวะเนี่ยเขาได้พูดถึงนะครับตลาดซื้อขายรอบ 2 ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับอุระวะแล้วเนี่ยนะฮะโดยเขามีเป้าหมายว่าต้องการนักเตะเกมรุกมาเสริมทัพนะเพราะว่าตอนนี้เกมรับของอุระวะเนี่ยปึกอยู่แล้วนะครับโดยซังสกอซ่าเขาเผยสั้นๆเกี่ยวกับตลาดซื้อขายกับสื่อของญี่ปุ่นเขาบอกว่าผู้เล่นเกมรุกก็คือสิ่งที่ทีมต้องการณตอนนี้นะฮะซึ่งเกมรับเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ลงตัวสุดๆแล้วนะครับทีมเนี่ยเสียประตูไปเพียงแค่14ประตูเท่านั้นนะครับหลังจากที่ผ่านไปครึ่งทางของซีซั่นนั่นเองนะครับก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญานะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับที่อุระวะจะได้ตัวไปเสริมทัพนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไปเช็คมาว่าความคืบหน้าเป็นอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็กำลังดำเนินการเรื่องของเอกสารกันอยู่นะครับคาดกันว่านะครับกลางเดือนน่าจะไปเปิดตัวนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันสำหรับอุระวะที่กำลังจะได้ตัวเอกนิษฐ์ปัญญาไปร่วมทีมนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชูปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ